กระทรวงการคลังได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมปลัดกระทรวงการคลังและรองผู้ว่าการธนาคารกลางเอเปกเมื่อวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกเขตเศรษฐกิจส่วนใหญ่ต่างเห็นพ้องกับแผนงานความร่วมมือตามที่ไทยเสมอครับ ที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับแนวทางในการจัดหาแหล่งทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนให้ทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ โดยให้ความสำคัญกับการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน และการระดมทุนผ่านพันธบัตรรัฐบาล ในส่วนของการระดมทุนภาคเอกชน สมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปกได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาสภาพแวดล้อมของตลาดทุนทั้งระบบ โดยคำนึงถึงหลักการสิ่งแวดล้อม สังคม บรรษัทภิบาลเป็นสำคัญ ส่วนประเด็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล ที่ประชุมได้หารือและแลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับแนวทางการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินนโยบายและมาตรการต่างๆของภาครัฐ การเชื่อมโยงระบบการชำระเงินข้ามพรมแดน รวมทั้งการระดมทุนจากตลาดทุนโดย เอส เอ็ม อี